ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันอีก หนึ่งวันนะครับไลฟ์สดจากรัสเซียนะครับโอ้วันนี้ผมมาอยู่ที่เมือง Samara นะครับ แดดแรงจริง ๆ นะครับ ไปมาแล้วหลายเมืองนะครับโอโกกาดโซชินะครับนิชนีนะครับ แล้วก็มอสโกยังไม่เคยเจอเมืองไหนในรัสเซียที่อากาศร้อนเท่าเมือง Samara นะครับ แต่ว่าวันนี้เราว่าอยู่กับสนามของพวกเขานะครับ Samara อารีนาซึ่งเป็นสนามที่สร้างใหม่ดีไซน์สังเกตครับข้างหลังเดี๋ยวกล้องดูหน่อยนะครับ ถือว่าดีไซน์สวยนะครับดีไซน์ไม่เหมือนสนามอื่นๆนะครับ แล้วก็ดูทันสมัยนะครับ ก็นี่เป็นเกมสุดท้ายของเจ้าภาพรัสเซียนะครับแล้วก็เกมสำคัญกับอุรุกวัยนะครับตัดสินว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ แต่ว่าผมไม่ใช่มาคนเดียวนะครับ สุเตี้ยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับไลฟ์สดจาก Samara นะครับอากาศวันนี้เป็นไงบ้างสุเตี้ย
เสือเตี้ยนะครับ ครับผม ร้อนมาก ร้อนที่สุดตั้งแต่เราอยู่ที่รัสเซียมาเลยนะครับ ผมเช็คอุณหภูมิแล้ว 33 องศา ร้อนมาก
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก่อนอื่นเลย
ครับผม ก็แน่นอนถึงจะร้อนถึงจะเหน็ดเหนื่อยอะไรก็ตามนะครับ เราต้องไม่ลืมผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ เนสกาแฟ Blend and Brew นะครับ กาแฟของคอบอลหอมอร่อยเกินห้ามใจครับ
โอ้ตอนนี้ดนต่รีบรรเลงแล้ว
นี
คือเจ้าภาพลงสนามเนี่ยก็มีเรียกว่าวงเฮ้ย ไปครับ
ตามมาตามมา
ฮัลโหล
โอ้โดนแย่งครับเฮ้ยโดนแย่งครับโดนแย่ง
เอ้ยอ้าว อะไรอ่ะ นี่ครับอุรุกวัย มาป้อสาวรัสเซียครับนี่ say hello
Thailand Thai football fan say
Where you from?
Thailand Thailand
Thailand. Hi, Thailand.
You are รัสเซีย
Россия вперед!
สวยไหมสวยไหม
สวยมาก
หน้าตาคือรัสเซียเลยนะ
Yeah.
ตาแล้วก็
He said that you are very beautiful.
Thank you very much. Thank you.
Thank you take photo photo photo
1 2 3 Okay. Thank you.
Спасибо นะครับ
นี่เราไม่ถามเรื่องบอลเลยเหรอ
โอ้แต่ว่าหน้าตาจำจริง
ให้ดูความสวยความงาม นี่คือสาวรัสเซีย ส่วนใหญ่ที่เราเจอจะแบบนี้แหละ สวยจริงอะไรจริงสมคำล่ำลือนะครับนะ
โอ้แต่ว่าเมื่อกี้ไฟอุรุกวัยก็มาเยอะกันนะเมื่อกี้เห็นแล้วนะ
ปาดหน้าเราเห็นแล้วเมื่อกี้
โอ้โห เร็วกว่าเราอีกหรือว่าเราจะไปถามก่อนไหมไฟอุรุกวัยตรงนั้นหรือว่าจะไงดี
ได้ขยับอีกนิดนึง
หันนิดนึงนะครับ
นี่
คือเกมนี้เป็นเกมแย่งแชมป์กลุ่ม
เดี๋ยวเมื่อกี
ใช่ไหม้
รู้ไหมใครเดินผ่าน
ใคร
นั่นคือนักข่าวนะครับ
อะไรครับ
นึกว่าแต่งตัวไปเต้นแอโรบิกงงแม่ง
คุยก่อนว่าวันนี้เป็นเกมแย่งแชมป์กลุ่มนะถูกไหมรัสเซีย6แต้ม อุรุกวัยก็6แต้มเหมือนกัน นะครับ นี่นะครับ นะครับบรรยากาศแฟนบอล2ทีมนะครับ ร้องเพลงด้วยกันนะครับ นี่นะคือบอลโลกนะเนี่ยคือบรรยากาศแบบนี้นะครับแฟนบอล
ใช่ใช่
นะครับด้วยกันได้นะครับ
คือเราไม่ต้องไปบอกว่าอีคุณร้องเพลงหน่อยคุณนุ้ยหน่อยเพราะเขาจัดให้เลยนะฮะอันนี้คือข้อดีของบอลโลกนะครับโอ้โห
จะให้เลย นะครับ เดี๋ยวต้องนี่ดีกว่าลูกไก่ ผมว่าต้องส่วนใหญ่ตัว
เราก็พยายามดูนะคือแบบแฟนบอลก็คึกคัก
คือคัก
พูดถึงเมือง Samara ไปยังเป็นไงบ้างอันนี้สนามใหม่นะสนามใหม่
เมือง อย่างหนึ่งคือเมือง Samara เนี่ยเวลาจะไม่เหมือนที่มอสโกนะ
มอสโกนี่ต่างก็คืออะไรนะช้ากับบ้านเรา4
กว่าเมืองไทย
ชั่วโมงนะครับแต่ว่าที่ Samara เมืองนี้ ช้ากว่าบ้านเราแค่3 ชั่วโมง
ใช่นะครับก็แต่
เฮ้ยเราเจออีกแล้วนี่เรียกว่าบุพเพสันนิวาสไหมแบบนี้
วันนี้นี่อันนี้แบบแต่งตัวนี่เป็นรัสเซียของแท้
นะ
ฮัลโหล นี่หมวกแบบนี้ผม
Hello!
ชอบนะแบบว่าเป็นแบบว่าแสดงถึงความเป็น
Welcome to Russia! Welcome to Russia!
คณะคนแท้ๆคนท้องถิ่น
Russian ครับ
เย่
Кокошник.
โกโกนิก
Кокошник. Кокошник.
โกโกสนิ
Кокошник.
อ๋อชื่อเขา
กนะฮะ
Traditional Russian
ก็
อ๋อ
head.
บอกเป็นแบบดั้งเดิมเป็นแบบ
ดั้งเดิมโกโกชินิกนะครับ
Кокошник. <laughs>
What you think about this game?
Oh, the Russian is champion! <laughs>
แชมเปี้ยน
We think 3 goals, yes?
3-1.
3-1, 3-1.
3-1.
Russia win, Russia win 3-1.
Russia win 3-1.
Yes.
Russia win with 3 goals, Russia, and 1
Uruguay.
Uruguay.
Yes.
Who is the best player for you?
Кто лучший игрок? Дзюба.
Дзюба and
Смолов.
Денис Глушаков.
Головин.
Головин. <laughs>
กาลวินโอเค
โกโก้
อ๋อเนี่ยก็เป็นความเห็นของแฟนบอลรัสเซียนะว่าจะชนะ 3-1
ร่วมกัน รัสเซีย
เออ
Россия!
รัสเซีย
Россия! Россия! Россия!
Спасибо спасибо спасибо
สบาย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 
กลุ่มนี้บอกว่ารัสเซียจะชนะ 3-1 นะครับ แล้วก็ผมก็ถามว่านักเตะ เด่นๆของพวกเขาก็จะเป็นกลุ่มที่ทำประตูนะ อาดัมซิลบานะครับ
ของหน้าของหน้า
แต่เขาจะออกเสียงแบบ ออกเสียงยากนิดนึงซูบะอะไรสักอย่างนะฮะเดนิสเชอริเชฟอเล็กซานเดอร์โกโลวิน
<laughs>
อะไรพวกเนี้ยแล้วก็บอกว่าจะเป็นแชมป์
ดูไหมสาวหน่อยไหมสาว
ไหนไหนไหน
ทีมจอมโหดอุรุกวัยไหม
คนไหนครับ
เห็นไหมใส่เสื้อเบอร์9อยู่นั่นเดินไปแล้ว
อ๋อโหไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวรอจังหวะเดี๋ยวมามีมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆนะครับโอากาศร้อนมากต้องบอกอย่างนี้อากาศร้อนมาก เวลาคิกออฟคู่นี้นะครับ บ่าย 3ใช่ไหมบ่าย 3ของเวลาที่นี่นะครับ โอ้คนนี้ได้รับความนิยมมากนะฮะ อ๋อ6 โมงขออภัยฮะ ทีมงาน6 โมงเวลาที่นี่นะครับแล้วก็3 ทุ่มเวลาประเทศไทยขออภัยท่านผู้ชมนะครับ
มาดูกองเชียร์หน่อยอุรุกวัยอุรุกวัย นี่ครับอุรุกวัยอันนี้สาวอุรุกวัย
จะโหดสมชื่อไหมจะเป็นซ้อมโหดสมชื่อไหม
โอ Hola hola นะครับนี่สาวอุรุกวัยฮะ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ อันนี้ครับกองเชียร์อุรุกวัยนะครับกองเชียร์อุรุกวัย โอ้โหคนนี้ โดดเด่นมากนะครับ
แล้วก็เจอฮะ
เดี๋ยวให้เสือเตี้ยอยู่ตรงกลางหน่อยไหมถ้าถ่ายกับแฟนบอลอุรุกวัยคนหนึ่งแล้วก็รัสเซียคนหนึ่ง
โอ้ทำตัวไม่ถูกฮะทำตัวไม่ถูก นี่ฮะให้กล้องให้กล้อง
ฮอตมากฮอตมาก
เด่นมากในงาน
เดี๋ยวเราเดินหน่อยกันนะครับ อาจจะไปบนบ้างลงบนบ้างนะครับมีแฟนบอลเดินมานะครับเยอะอยู่ ก็บรรยากาศเวลาเจ้าภาพลงสนามนะครับก็จะมีแฟนบอลรัสเซียเยอะจริงๆนะครับแล้วก็มากันหลากหลาย นะครับด้านนี้น่าจะเป็นรอ paint หน้าไหมนะครับรอ paint หน้า นี่ครับ รอ paint หน้านะครับดูนะครับแล้วคน paint หน้านี่หน้าตาดีๆอย่างนั้นด้วยนะครับ นะฮะ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับรอ paint ใบหน้านะครับแต่ว่า นะครับสวัสดีครับ นะครับแต่ว่า คนที่เป็นคน paint ให้เนี่ยก็คัดมาอย่างดีนะครับหน้าตารัสเซียเลยนะครับดีๆทั้งนั้นนะครับ พูดไทยได้ไหม
พูดได้นิดหน่อย
<laughs> เจอแล้วครับ รัสเซีย
รัสเซียครับ
รัสเซียแต่ว่าพูดไทยได้
พูดได้นิดหน่อย
ทำไมถึงพูดไทยได้ครับ
ผม
เคยอยู่เมืองไทย
ปากภูเก็ต
ภูเก็ตกี่ปีกี่ปี
10 ปีแล้ว
4 ปีอ๋อไปอยู่ที่ภูเก็ตมา4 ปีไปทำงาน
ผมมีธุรกิจ
ธุรกิจภูเก็ตชอบเมืองไทย
ครับ ครับ ดี
ดี <laughs> ชอบอาหารไทย
<laughs> อร่อย
ชอบผู้หญิงไทย
ไม่รู้
สาวไทย <laughs> วันนี้รัสเซียชนะไหม Today game รัสเซีย
Not today. One month ago.
No, I mean
Nice.
today รัสเซีย
Win?
win
Yes, sure.
เจอ
Win.
เท่าไหร่สกอร์
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
ประมาณ3-1
มีคำว่าประมาณนะผมชอบคำนี้ผมชอบคำนี้
3-1 ประมาณ ประมาณ รู้ไหมปลาอะไรมีสองหน้า
ไม่เข้าใจ
ปลาอะไรมีสองหน้า ปลา
ป่า
อะไรมีสองหน้า
ไม่เข้าใจ
ปลาทูน่า
ปะ
ระวังโดนต่อยนะครับ
อ๋อเหรอ
โอเคสบายสบาย
โอเคโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาสบายสบาย เอ้ยผมชอบนะเราเจอแล้วฝรั่งพูดไทยได้แต่แบบชอบเมืองไทยอะไรเงี้ยนะเสือเตี้ย
ชอบประโยคประมาณ
เออคือแบบว่ามาอยู่เมืองไทยมา4
เนี่ยคือ
ปีชอบอาหารไทยชอบเมืองไทยมันดีอ่ะ รู้ว่าบ้านเรานี่มันมีของดีเยอะจริงๆเออ
คนรัสเซียไปเที่ยวกันเยอะ นะฮะนี่
นะครับ
<laughs>
แต่ว่า พอเราจะพาเตะสนามเนี่ยตรงสนามเนี่ยมันมีสาวๆเยอะเลยนะรัสเซีย
ใช่
จับเยอะจริงเสือเตี้ย
ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มแต่งหน้านะฮะ
อ่ะ
เนี่ยก็จะเป็น คนที่มาแต่งหน้าก่อนเข้าสนามนะก็จะเป็นเพ้นหน้าลายธงชาติอะไรนะฮะ โอ้โหดู นี่แค่คนแต่งหน้านะครับสวยมากนะฮะ ก็จะรอคิวกันเยอะหน่อย อาจจะวุ่นๆหน่อยโอ้โหนู่นฮะ ผมขอถ่ายรูปก่อนแล้วกันฮะโอ้โห นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ดู
เข้าใจเข้าใจโอเค
ยังไม่จบยังไม่จบกันอีกฮะ
เดี๋ยวลองไปหาที่ดูไป
นี่ฮะคนที่แต่งหน้าเมื่อสักครู่นะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะกำลังเดินไปเชียร์ที่สนามนะฮะ
นี่ครับ
โอ้โห
ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs>
นะครับนี่ครับ ลูกหมีลูกหมี ก็สัญลักษณ์ของรัสเซียใช่ไหม
ครับผมแล้วเรา เดินดูนะฮะแล้วก็เราต้องย้ำ กับท่านผู้ชมอีกครั้งนะ
อ่า
ดูบอลดึกๆนะครับแล้วก็ทำงานหนักๆไปด้วยในตอนกลางวันก็อย่าลืมดื่มเม็ดกาแฟ Blend and Brew นะครับมีหลายรสชาติให้เลือกนะครับร่างกายจะได้ refresh ขึ้นมาอีกรอบนะครับรอบแรกกำลังจะหมดแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นนัดสุดท้ายของแต่ละกลุ่ม 2กลุ่มนะ
อ่า อืม
จบรอบนี้ก็จะโอ้โหยิ่งเข้มข้นเข้าไปใหญ่ต้องดูแลร่างกายดีๆนะครับเนสกาแฟ
ใช่
Blend and Brew นี่คือเพื่อนที่ดีเลยนะครับ
ใช่ครับ อ๋อแล้วมุมนี้ก็มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับ มัสคอต
อืม
อันนั้นแฟนอุรุกวัยนะ
อืม อืม คือกองเชียร์อเมริกาใต้เนี่ย ไปไหนก็จะเสียงดังตลอดเฮฮาคึกคัก
อ่า
บราซิลโคลอมเบียชิลีอุรุกวัยนะฮะ แต่พอในเกม หมดแรง
เออ
โอเคโอเค
Cante punto cante! Campione! La primera vez!
นี่ อ๋อผมร้อน
นะครับ
สนุก
หรือว่าหน้าตาคุณคล้ายนักเตะเขาครับอุรุกวัย
ใครครับใคร
เห็นฟันไหมครับ คิงลุยซัวเรส
เดี๋ยวผมงับไหล่คุณเลยเนี่ย
โอเคโอเค
อากาศก็ร้อนนะแต่เราก็ขยับร่างกายเยอะเหลือเกินเนี่ย
แต่ว่าใครเยอะนะ ส่วนใหญ่ก็จะมากันนะครับ นะครับรัสเซียนะครับ
ถึงไหนละ
อ่ะ อย่าลืมกันว่า บรรยากาศแบบเนี้ยที่รัสเซียเนี่ยคือใครที่อยากจะมาเนี่ยก็มีโอกาสมานะ
ครับผม ก็ง่ายๆเลยนะครับนอกจากดื่มกาแฟแล้วซองเปล่าที่เหลือนะครับแค่5ซองรถใดก็ได้นะครับส่งมาร่วมสนุกร่วมชิงโชคกันครับแล้วก็จะได้มีโอกาสมาเที่ยวรัสเซียสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับเนสกาแฟเบนบูจัดให้ครับผม
ใช่นะครับเอ้ยคนนั้น
อะไรฮะอะไรฮะ
เต้นอะไรอยู่อ่ะ
นักข่าวที่ผมบอกไง
จริงเหรอเอ้ยนักข่าวเหรอ
มา
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
นักข่าว Kiss me โอ้ไม่อยู่แล้วฮะ เรียกแล้วนะ Where you from? Where
Sorry?
are you from?
I'm a journalist. I can't do that. Sorry.
รัสเซีย
รัสเซีย อ๋อก็คือกำลังทำงานอยู่
ทำงานอยู่
เข้า
No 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 Я понимаю. เอามา
นี่ Россия! Россия!
รัสเซีย
Спасибо спасибо
เอาละครับ
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะกับสีผิวผม ไม่น่าจะช่วยเลย
อย่าลืมครับก็ซองเปล่า5ซองนะครับส่งมาได้แล้วก็อาจจะได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้มาเที่ยวรัสเซีย
ครับ ใช่ก็คือไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
นะ
Facebook เนสกาแฟไทยแลนด์นะครับผม
ก็วันนี้เกมสำคัญนะครับก็ได้รู้ว่าใครเป็นแชมป์กลุ่มเพราะว่า1หรือ2เนี่ยก็มีผลเรื่องของเข้ารอบไปแล้วว่าจะเจอใครแบ่งสายอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ไปเจอกลุ่ม B ใช่ไหม สเปนโปรตุเกสอะไรแบบนี้นะฮะ
โปรตุเกส ก็อากาศวันนี้ก็ร้อนนะครับ
ร้อนมากนะครับ
แต่ว่าบรรยากาศก็ยังดีคึกคัก
คึกคักคึกคัก
ก็สุดท้ายก็เหมือนเดิมขอบคุณเนสกาแฟเบนแอนด์บลู
ใช่ ใช่ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับที่คอยให้การสนับสนุนนะครับกาแฟของคอบอลนะครับหอมอร่อยเกินห้ามใจเราสองคน
ลาไปก่อนดีกว่า
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ